ต่างชาตินะครับที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยแตะแปดล้านคนแล้วครับสร้างรายได้ประมาณเจ็ดแสนล้านบาทก็ประกอบด้วยนักท่องเที่ยวนะครับห้ากลุ่มหลักๆเอาว่ากลุ่มแรกๆเลยแล้วกันก็คือจีนครับ ประมาณสัก แปดล้านคนเนี่ยจีนไปแล้วประมาณ หนึ่งจุดห้า รองลงมาก็จะเป็นมาเลเซียเป็นอินเดียเป็นรัสเซียนะครับเพียงแต่ว่า สิ่งที่เรากำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปก็คงเป็น มหาสงกรานต์นะครับปีสองพันยี่สิบสี่ก็คาดหวังนะครับ ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาอย่างต่อเนื่องชนตัวเลขเก่าไปเลยนะครับประมาณสักสามสิบกว่าล้านคน ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนแต่ก็คาดหวังนะครับว่าจากนี้เป็นต้นไปนะครับเราจะได้เห็นการ เดินทางของประเทศนี้ในมุมของ เศรษฐกิจการท่องเที่ยวนะครับเศรษฐกิจในเรื่องของการอัดฉีดงบงบประมาณนะครับเห็นบอกว่าตั้งไว้ประมาณสามล้านล้านบาทเลยทีเดียวเอาใจช่วยด้วยนะครับเพื่อนๆครับเอาใจช่วยประเทศไทยของเราหน่อย ข่าวต่อไปนะครับGUNKULนะครับผลงานว้าวธุรกิจฟันธงปี ปีนี้น่าจะเห็นกำไรประมาณสักเท่าไหร่ หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านบาทสำหรับGUNKULนะครับก็เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของพลังงาน โดยประธานกรรมการบริหารบริษัทนะครับก็มั่นใจว่าปีหกเจ็ดนี้นะครับจะมีรายได้แล้วก็กำไรแบบเติบโตก้าวกระโดดตั้งไว้นะครับประมาณพันกว่าร้อย พันห้าร้อยกว่าล้านนะครับซึ่งปีที่แล้วเนี่ยมันมีกำไรอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับก็จะเติบโตขึ้นมาประมาณนึงแหละ ปีก่อนๆเนี่ยมันมีกำไรที่พิเศษนะจากการขายโครงการบ้างอะไรบ้างนะครับทำให้ตัวกำไรของเขาบริษัทเนี่ยมันดูมากไปน้อยไปมันมีช่วงหนึ่งนะกัญชงกัญชาเป็นกระแสก็ส่งผลให้ราคาหุ้นเนี่ยดีดเด้งเล้าใจอยู่ช่วงประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับถ้าย้อนกลับไปเห็นไหมโอ้โหน่าสนใจทีเดียวแต่ว่าช่วงนี้นะครับเอากลับมาเป็นปกติแล้วนะครับเขาก็ทุ่มงบประมาณนะครับประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับภายในห้าปีเนี่ยให้เติบโตไปเรื่อยๆนะครับประมาณปีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากตรงนี้นะครับปีประมาณสักสิบหกเท่าก็ถือว่าเป็นหุ้น พลังงานนะครับที่ราคาประมาณกลางๆแล้วกันไม่ถูกไม่แพงดีประมาณเท่ากว่าแต่ยิวยังน้อยอยู่แต่มุ่งหวังแล้วกันนะครับในการเติบโตอนาคตเขาก็มองหลายแบบหลายแบบนะเรื่องของการจ่ายพลังงานแบบ พี ทู พี Energy Storage System นะครับเพียงแต่ว่าคู่เทียบในตลาดเนี่ยมันมีหลายตัว <coughs> ที่ ที่ พี อี ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าโลกในอนาคตแน่นอนแหละพลังงานสะอาดมีความจำเป็นมากเอ่อเรื่องของการจัดเก็บพลังงานก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับพลังงานหมุนเวียนเนี่ยจริงๆแล้วหลักๆเลยคือมันไม่สามารถที่จะหมุนเวียนแล้วไปใช้ได้ตลอดเวลาเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีพลังงานแสงอาทิตย์ที่มืดลงใช่ไหมมันก็ใช้ไม่ได้แล้วหรือจะเป็นพลังงานลมมันก็ไม่สามารถที่จะมีลมได้ตลอดเวลามันจึงจำเป็นที่ต้องมี Energy Storage System นะครับซึ่งระบบนี้หลายๆบริษัทนะครับกำลังมุ่งเน้นที่จะพัฒนาทำกันอยู่มีหลายแบบมากครับมีทั้ง จี บี เอส ซี ทำมีทั้งเอ่อ บี ซี พี จี ทำนะครับมีทั้ง กัฟทำมีทั้ง อี เอ ทำแล้วก็GUNKULก็คิดจะทำเหมือนกันนะครับแต่ถ้าของพวกนี้เกิดขึ้นได้จริงๆโลกแห่งอนาคตมันต้องเปลี่ยนไปแน่นอนถ้าดูจากรถยนต์ปัจจุบันผมว่านี่ก็เป็นสิ่งเปลี่ยนแปลงสิ่งแรกแล้วนะครับ CPN นะครับเป้า แปดสิบสี่ บาทก็ CPN นะครับมีข่าวว่าจะไปซื้อบริษัท retail ที่เวียดนามนะครับแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ซื้อแล้วนะมีความคลายกังวลใจไปเยอะพอสมควรนะครับกำไรเนี่ยกลับมาแล้วนะครับกลับมา เรียกว่ากลับมาดีตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับหรือก่อนโควิดด้วยซ้ำไปนะครับหลังจากที่มีการเปิดห้างและสามารถเข้ามาใช้บริการได้เป็นปกติ พี อี ปรับตัวลดลงอย่างมากนะครับจากประมาณ ยี่สิบห้า เท่าตอนนี้เหลือ สิบเก้า เท่าแล้วนะครับ ก็เป็นผลมาจากความไม่สบายใจแล้วกันความกังวลใจแต่ว่าสุดท้ายแล้ว CPN เองก็ตั้งเป้านะครับ ที่จะเติบโตนะครับไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ติดต่อกัน ห้า ปีซ้อนโดยการเติบโตนี้เป็นเป้านะครับมาจากการลงทุนด้วยเงินมูลค่า หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาท โอ้ว้าวนะครับเอาเรื่องเอาราวทีเดียวนะครับส่วนราคาหุ้นในปัจจุบันนะครับก็มีความกังวลใจอย่างที่เขาว่าไว้นะครับในช่วงประมาณสามปีที่ผ่านมาราคาหุ้นลงมาจากประมาณเจ็ดสิบเกือบแปดสิบนะครับตอนนี้อยู่ประมาณสักหกสิบกว่า เขาก็มองว่านะน่าจะกลับไปอยู่แถวประมาณสักแปดสิบได้แต่นั่นต้องเกิดจากบรรยากาศที่ดีด้วยเนาะแต่แต่ดูเหมือนเมื่อกี้นี้ผมพูดเรื่องของการท่องเที่ยวโครงการภาครัฐแล้วก็เรื่องของการอัดฉีดงบประมาณออกมาอาจจะทำให้ความรู้สึกดีขึ้นต่างชาติอาจจะเข้ามาก็ได้ นะครับแล้วเมื่อกี้อ่านข่าวเมื่อสักครู่เจอว่าทาง จี โอ ไอ เนี่ยจัดประเทศไทยนะอยู่อันดับที่สองของเอเชียนะครับที่เป็นประเทศกำลังพัฒนาที่มีความน่าสนใจอันดับสองนะ ข่าวต่อไป ดับเบิลยู เอช เอ พูดถึงก็มาทันทีนะครับ ดับเบิลยู เอ ยู พี นะครับผนึกสหฟาร์ม Golden Line นะครับซื้อขายไฟฟ้า สิบสี่ โครงการ สี่สิบหกจุดสามหก เมกะวัตต์ซึ่ง ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี เนี่ยเป็นบริษัทย่อยของ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับโดย บี เอ กับ บี เอ ยู พี แล้วก็สหฟาร์ม Golden Line เนี่ยต้องการที่จะ สร้างไอตัว ไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนนะครับขึ้น สิบสี่ โครงการซึ่งในอนาคตจะมีโครงการที่เขาจะสร้างขึ้นอีกนะครับเพราะว่าสหฟาร์ม Golden Line เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภค จำเป็นที่จะต้องนะใช้พลังงานอยู่แล้วก็จะเอาพลังงานทดแทนนี้เข้าไปเพียงแต่ว่าความพิเศษก็คือ ปกติ ดับเบิลยู เอช ยู พี เนี่ยจะทำงานในโครงการที่เป็นนิคมอุตสาหกรรมของ ดับเบิลยู เอช เอ เท่านั้นแต่รอบนี้ทำนอกโครงการแล้วนะครับก็ทำให้บริษัทเนี่ยมีการ ทำโครงการนี้เพิ่มขึ้นนอกโครงการบนพื้นที่ของสหฟาร์ม ดีไหมดี แต่ถ้าไปดู ดับเบิลยู เอช เอ จริงๆนะครับตัวบริษัทเองเนี่ยราคานิ่งมากผมไม่รวมไอตัว ดับเบิลยู เอช เอ นะอันนี้เป็นกราฟของ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ ก็สังเกตว่า ดับเบิลยู เอช เอ ที่ผ่านมานะครับราคาเนี่ยมันนิ่งมานานนานมากนะครับ แต่เพิ่งมากระตุกในช่วงประมาณ สามสี่ ปีนี้จากที่มีพูดถึงเรื่องรถ อี วี นะครับแล้วก็ทางต่างชาตินะครับโดยเฉพาะประเทศจีนหรืออเมริกานะครับอย่าง อีลอน มัสก์นะครับ เทสลา อาจจะมาตั้งฐานการผลิตประเทศไทยก็ทำให้เกิดความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเกิดเอา ดับเบิลยู เอ ยู พี นะผมมาเอา ดับเบิลยู คือหุ้นตัวนี้นะครับ ถ้าเรามาดูสังเกตจริงๆแล้วนะครับก็สังเกตว่า ไอ เอ Consensus นี่โอ้โหให้ราคาไว้สูงกันนะประมาณห้าบาทจากปัจจุบันราคาเท่าไหร่ประมาณสามบาทถึงสี่บาทเท่านั้นเองครับ แล้วก็ไปดูเรื่องของตัว ราคาหุ้นนะครับเอาดูกราฟราคากัน ก็ถ้าไปดูในกราฟราคาหุ้นนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าในส่วนของราคาเนี่ยมันนอนนิ่งแน่เนื่อง มานานมากนะครับ ไกลกว่านี้ด้วยกันประมาณสัก สี่ปีสี่ปีเนี่ยนอนตรงนี้มานะครับประมาณสี่บาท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 แต่ล่าสุดนะครับดูเหมือนจะมีนะดูเหมือนจะมีประเด็นเหมือนกันนะครับหลังจากที่ ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยประกาศโครงสร้างใหญ่นะครับว่าจะไปยังไงภายในห้าปีนี้แล้วก็ส่วนใหญ่เม็ดเงินที่อัดมานี่คือบริษัทนี้ครับ บี เอช เอ ยู พี ครับ ที่จะได้เม็ดเงินตรงนี้ไปในการใช้จ่ายเพื่อพัฒนาตัว เอ่อ peer to peer นะครับ Energy Storage System นะครับหรือการกักเก็บพลังงานภายในโครงการของนิคมอุตสาหกรรมก็ตัวนี้เลยนะครับ ข่าวต่อไปนะครับไปดู Index Living Mall แล้วกัน Index Living Mall นะครับล่าสุดเนี่ยตั้งเป้านะครับโตสองหลักจากแผนการตลาดของเขานะครับเขาก็บอกว่าเขาจะเพิ่มสาขาประมาณปีหนึ่ง หนึ่งถึงสอง สาขานะครับกำไรที่ผ่านมาเติบโตอย่างต่อเนื่องซึ่งมันส่งผลให้ความเชื่อมั่นนะของนักลงทุนเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นราคาก่อนหน้านี้นะครับก็ไปดีเลยครับขึ้นไปอยู่ประมาณสักยี่สิบสี่บาทตอนนี้เริ่มปรับตัวลงมาแล้ว ลดความร้อนแรงลงมาเนี่ยจากอะไรก็จากสิ่งที่แบบไปเรื่อยๆ <laughs> คือก่อนหน้านี้ราคามันนอนมานานมากมันก็เลยทำให้ หลายๆคนนะครับที่ซื้อก่อนหน้านี้อาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าตอนนี้ก็ราคาเริ่มปรับตัวลงมาแล้วจากการที่บริษัทเองก็มีแผนนะ ก็คือจะโตเป็นเลขสองหลักนะเป็น Double Digit Growth นะปีหกเจ็ดมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องจากการตั้งยอดขายแต่ว่าจะไปได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยต้องต้องติดตามกันต่อไปนะครับแต่ว่ารายได้ของบริษัทก็เติบโตดีเอาเรียกว่าบริษัททำหลายอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการเอา Data ของลูกค้ามาลองวิเคราะห์นะครับหาความสัมพันธ์ทำ ซี อาร์ เอ็ม ทำ ซี เอส อาร์ แล้วก็สร้าง ยอดขายใหม่ๆจากทั้งในและต่างประเทศด้วยนี่คือสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่ครับ ต่อไป Exotic Food นะครับก็บอกว่าส่งซิกในไตรมาสที่หนึ่งนะครับว่าจะมีกำไรเนี่ย New High พอไปดูแล้วเนี่ย พี อี เนี่ยกลับมาอยู่ใกล้เคียงเดิมนะครับประมาณ สิบสี่ สิบห้า เท่าตรงนี้ก็ถืออาจจะเป็น พี อี ที่เหมาะสมแล้วก็ได้นะครับเพราะก่อนหน้านี้ต้องบอกว่ากำไรของบริษัทเนี่ยแรงจริงๆนะครับดูดูดิกำไรเนี่ยแรงมากคือแรงในขนาดที่ว่าทำให้ราคาเนี่ยโดดขึ้นไปเป็นเท่าตัวเลยนะครับ เรียกว่าส่งผลบวกอย่างมีนัยสำคัญจากการที่บริษัทได้คู่ค้าใหม่นะครับแล้วก็มีการเปิดตลาดที่อเมริกาได้สำเร็จแต่ว่าไตรมาสที่หนึ่งหรือต่อจากนี้นะครับบริษัทอาจจะไม่ได้มีในส่วนของกำไรที่อเมริกาเยอะนะครับตอนนี้แรงผลักดัน ให้การส่งไปต่างประเทศเนี่ยมีมากขึ้นโดยเฉพาะการเข้าไปที่ Modern Trade นะครับเรื่องของต้นทุนน้ำตาลนะครับปรับตัวลดลงนิดนึงหอมกระเทียมพริกอะไรต่างๆนะครับก็ค่อนข้างทรงตัวในขณะที่อเมริกาเนี่ยมีรายใหญ่นะครับผมจำชื่อไม่ได้จะเป็นทางฝั่งประเทศจีนนะครับมีการต่อสู้กันนะมีการลดราคากันอย่างต่อเนื่องอยู่เหมือนกันนะครับในขณะที่ทางยุโรปเองทาง Modern Trade เองนะครับดูเหมือนว่าทางนั้นเนี่ยการแข่งขันเรื่องราคาจะมีน้อยกว่า เขาก็บอกว่าปีนี้นะน่าจะสามารถทำ New High ได้จากโค้งแรกที่มียอดที่จะ ส่งขายไปแล้วประมาณเจ็ดร้อยล้านบาทจากราคาหุ้นที่เคยเด้งไปถึงประมาณสักสามสิบห้าบาทตอนนี้เหลือประมาณยี่สิบบาทละก็เกิดจากความอะไร ความต้องการการขายแล้วกันผมพูดอย่างนี้เลยนะเพราะว่ามันขึ้นไปสูงอ่ะมันก็มีคนขายแหละกลับมาที่เดิมและจากนี้ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของเพียวธุรกิจเพียวๆแล้วคือหมายความว่ารอดูงบอ่ะแล้วค่อยไปรอดูงบแล้วค่อยไปแต่ความน่าตื่นเต้นจากการเด้งของงบการเงินไตรมาสที่หนึ่งที่สองที่มันจะพีคๆแบบนี้อาจจะไม่ได้เห็นแล้วนะครับฉะนั้นมันก็ผ่านเวลาของการแบบเด้งแรงๆไปแล้วทีนี้ก็จะมีเด้งลงเด้งลง <laughs> ได้นะครับฉะนั้นดูรายได้นะมันค่อนข้างที่จะไปได้เยอะมากนะครับในมุมแบบนี้ ก็สำหรับตัว Exotic Food นะครับเขาก็มองว่าตัวบริษัทเองน่าจะสามารถเติบโตได้ประมาณสักปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนปีหกแปดนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ลองติดตามกันต่อไป ข่าวต่อไปนะเป็นข่าวของ เค เจ แอล ก็ firm นะไตรมาสที่หนึ่งกำไรโตเด่นแถมราคาหุ้นไม่แพงนะครับหลายๆบริษัทก็ ออกผลวิเคราะห์บอกว่าเออน่าสนใจก็มาจากโครงการภาครัฐนะครับที่จะเกิดขึ้นในปลายปีหกเจ็ด หกแปด หกเก้านะครับสมมติโครงการเนี่ยมันตั้งมาปีหกเจ็ดใช่ไหมก่อนจะสร้างอาคารเสร็จอะไรเสร็จนะมันเอาตู้ไปใส่ทีหลังผมต้องทำโครงสร้างนะไปพร้อมๆกัน กับตัวอาคารนะครับหลังจากนั้นก็เอาตู้ไปใส่ที่พอตู้ใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยก็เขาบอกว่าในเรื่องของโซล่านะครับในเรื่องของอาคารสถานที่ต่างๆเนี่ยมันต้องมีตู้แล้วปัจจุบันเขาเองก็ได้มีโอกาสนะครับไปเป็น partner สำคัญนะครับกับ Schneider ทำให้ส่วนที่เขาขายตู้ไฟแล้วมีสวิตช์มีบอร์ดนะครับเข้ามาเติมในส่วนนี้ด้วยก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญของตัวธุรกิจนะครับที่จะเดินทางไปหาช่างไฟได้ปกติแล้วตู้กับช่างไฟเนี่ยเป็นของคู่กันเพียงแต่ว่าเขาก็มีของไม่ครบนะตอนนี้เขาเริ่มมีครบแล้วราคาเนี่ยฟื้นตัวนะครับมาในช่วงประมาณ ต้นต้นเดือนมีนาคมนะครับตอนนี้ฟื้นจากราคาประมาณเจ็ดบาทกว่ามาแปดบาทกว่าก็บวกขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าของเก่านี่เป็นประมาณสิบบาทเนี่ยมีนะครับแต่ถ้าเกิดไปดูเรื่องของความถูกความแพงเรื่องของตัว พี อี ratio เนี่ยอยู่ประมาณสิบ สิบกว่าเท่าราคาตรงนี้ถือว่าไม่ได้เร้าใจนะครับไม่ได้ไม่เออไม่ได้น่ากังวลใจแต่ก็ไม่ได้เร้าใจเพียงแต่ว่า yield ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ผมว่าเร้าใจกว่าเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเรามี yield ตรงนี้เป็นตัวยืนไว้ก่อนแล้วก็ตัวบริษัทอย่างเอ่อ เค เจ แอล เนี่ยเขาก็จ่ายปันผล ในช่วงแรกนะครับถือว่าเป็นการจ่ายที่ดีนะครับอยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่ได้มีอะไรที่มันน่ากังวลใจแล้วกันแล้วก็ก็มองว่าในช่วงไตรมาสที่สี่เนี่ยกำไรที่มันออกมาอาจจะทรงไม่สวยนะครับก็เกิดจากการที่บริษัทเองมีค่าใช้จ่ายพิเศษนะประมาณสักเจ็ดล้านด้วยนะครับเกิดจากการที่จัดงาน Big Event ในการเชื้อเชิญคนให้มารู้จักตัวสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์ของตัวธุรกิจ ข่าวต่อไปนะครับตัว ฮาน่า ฮาน่าเนี่ยจริงๆมันเป็นการดูเพื่อองค์ประกอบนะสำหรับตัวธุรกิจโลกก็จะเห็นว่าไตรมาสที่สี่ของปีหกหกเนี่ยขาดทุนอยู่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ล้านก็มาจากสภาพเศรษฐกิจมีความฝืดเคืองนะครับแล้วก็การแข่งขันในตลาดก็ค่อนข้างสูงประกอบกับตัวตัวบริษัทเองก็มี เครื่องยนต์นะหรือว่าเครื่องที่ใช้ในอุตสาหกรรมของตัวเองนะครับเป็นเครื่องเก่ามีการเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับก็โบรกเกอร์เองก็มองว่าน่าจะเห็นการฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเพียงแต่ว่า มันจะเป็นการฟื้นตัวจากตัวเลขไหนเห็นราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลงมาจะเห็นไหมในช่วงประมาณสัก สัปดาห์สองสัปดาห์นี้ราคาลงมาตลอดเลยนะครับเพื่อนๆครับก็เป็นที่น่ากังวลใจแล้วกันนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจโลกจริงก็ยังมีเรื่องของสงครามอาจจะมี trade war อีกหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าการเลือกตั้งของอเมริกาเนี่ยยังไม่ได้เกิดขึ้นยังไม่รู้ผลแพ้ชนะแล้วก็ต้องติดตามให้ดีนะเพราะว่าพวกนี้ก็เกี่ยวข้องกับสินค้าพวกอิเล็กทรอนิกส์ด้วยเช่นกันนะครับ ในขณะที่ตัวกำไรของบริษัทถ้าเกิดฟื้นจริงในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะเห็นว่าหนึ่งร้อยสามสิบสี่ล้านที่เห็นตรงนี้นะครับโอ้ถ้าไตรมาสที่หนึ่งฟื้นจริงๆเนี่ยจะฟื้นมาแค่ร้อยล้านมันก็ยังไม่ฟื้นไม่ชัวร์นะ มันอาจจะดิ่งลงไปอีกก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าฟื้นมาประมาณสักสามร้อยล้านเนี่ยถือว่าฟื้นจริงนะครับอันนี้น่าสนใจ มาดูข่าวเกี่ยวกับยางบ้างนะครับ เอ่อเอาสั้นๆแล้วกันนะครับก็คือ เอ็น อี อาร์ ทีรับนำทีมวิ่งต่อรับราคายางพุ่งราคายางตอนนี้มันเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่บาทบ้าไปแล้วนะครับราคายาง นิวไฮนะครับคือ หกเจ็ด ปีนี้ไม่เคยเห็นราคานี้มาก่อนเลยนะครับในขณะที่ยางตัวนี้ก็เป็นยางที่เราพูดถึงมาเกือบทุกอาทิตย์แหละปีที่แล้วเนี่ยยิวยังอยู่ที่ เจ็ดจุดหกหก อยู่เลยนะยิวตอนนี้อยู่ที่ ห้าจุดสี่สี่ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ หกบาทยี่สิบห้า ก็คือในช่วงประมาณ สามหก เดือนเนี่ยขึ้นมาแบบตลอดทางเลยนะแบบฟู่เลยก็ยินดีกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเอาตัวนี้ยิวสูงเราก็จัดเป็นหุ้นที่น่าสนใจมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับต่อจากนี้จะไปไหนต่อเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเอาว่ามันมาจากความต้องการและกันนะครับในกลุ่มของ ยานยนต์นะครับที่ stock ยางของจีนเนี่ยน้อยนะครับเขาก็มีการเร่งออเดอร์แล้วก็เกิดจากปรากฏการณ์ น้ำน้อยนะครับ ภัยแล้งนะครับก็ทำให้น้ำยางมันน้อยด้วยนะครับปรากฏว่า ตัวราคาสินค้าก็มีการปรับตัวขึ้นไปในขณะที่ ปริมาณของผลผลิตก็น้อยด้วยนะเพราะว่ามันเหมือนจะมีแค่บางประเทศในเอเชียบ้านเราเท่านั้นเองนะครับที่ยังสามารถ กรีดยางได้อยู่นะครับ ข่าวสุดท้ายของค่ำคืนนี้ก็เป็น พี ที จี ครับง่ายๆเลยก็คือ บริษัท พี ที จี นะครับตั้งบริษัทย่อยโฮเก้นผลิตจำหน่ายเบเกอรี่เพรสตี้นะครับก็ตามที่เขาวางระบบไว้แล้วกันนะครับว่าต้องการให้กลุ่มของนันออยนะครับมีกำไรขั้นต้นเบ่งขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรรวมให้ได้นะครับ ฉะนั้น นี่คือ mission ของเขาที่กำลังทำอย่างต่อเนื่องปีนี้กำไรนะภาพรวมใกล้เคียงกับปีที่แล้วบวกขึ้นมานิดหน่อยแต่ต้องบอกว่าราคาของน้ำมันนะครับใกล้เคียงกับปีเอ่อขออภัยครับใกล้เคียงกับไตรมาสที่สี่ของปีหกหกอยู่เลยนะครับก็คือ เจ็ดสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ มีแนวโน้มสูงมากนะครับที่กำไรของปีหกเจ็ดเนี่ยจะทำกำไรเนี่ยฟื้นตัวกลับมาได้ก็อาจจะผมว่าน่าน่าจะใกล้เคียงกับช่วงประมาณสักปี หกสอง อ่าจะเป็นไปได้นะครับกำไรอาจจะฟื้นมาแถวๆนั้นอาจจะโตจากปีนี้ไปอีกพอสมควรเลยทีเดียวถ้าหากมาดูในฝั่งของเอ่อตัว เอ Consensus นะครับเพื่อนๆอาจจะได้เห็น ข้อมูลกำไรเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะผมพาไปดูแล้วกันกำไรปีนี้มันอยู่ประมาณเก้าร้อยสี่สิบสี่ล้านนะครับในขณะที่ ไอ Consensus เนี่ยภาพรวมจริงๆเนี่ยเขาให้ราคา พี พี ไว้นะครับโดยเฉลี่ยประมาณสักสิบบาทจากราคาปัจจุบันประมาณสักแปดบาทนะแปดบาทเก้าบาทนะก็มีส่วนต่างอยู่ประมาณสักบาทหนึ่ง โดยรวมๆนะครับเขาก็ พูดถึงตัวกำไรผมต้องดูอีกหน้านึงโดยรวมเนี่ยเขาดูตัวกำไรอยู่ที่ประมาณสัก ประมาณพันพันกว่าล้านนะครับประมาณพันถึงพันกว่าล้านปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ประมาณสักเก้าร้อยสิบสี่ล้านก็อาจจะโตขึ้นประมาณสักสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยประมาณจากปีนี้อาจจะประมาณสักพันกว่าล้านได้ก็ถ้าดูจากกำไรของตัวบริษัทเองน่าจะใกล้เคียงนะผมว่าน่าจะใกล้เคียงปีหกสี่มากกว่า ดูทรงอ่ะอาจจะใกล้เคียงปีหกสี่แต่ต้องดูแหละต้องดูราคาน้ำมันด้วยนะครับเป็นหลักเลยแล้วก็ดูนันออยของเขาว่าจะทำเกมได้ดีแค่ไหนก็วันนี้ขอบพระคุณเป็นมากสำหรับในการคัดหุ้นนะครับ